พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แถลงผลการดำเนินงานกองทุนยุติธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่อ ก้าวสู่ทศวรรษกองทุนยุติธรรม เพื่อยกระดับประสิทธิภาพ ระบบบริการให้เข้าถึงง่าย สะดวก รวดเร็ว ทั่วถึงและเท่าเทียม พร้อมเร่งปรับแก้พรบกองทุนยุติธรรม ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่กำลังก้าวสู่ยุคดิจิทัล โดยตลอดระยะเวลาเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองทุนยุติธรรมได้ให้ความช่วยเหลือประชาชนไปแล้วทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย เป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกศูนย์ ล้านบาท แบ่งตามภารกิจสี่ด้านประกอบด้วย หนึ่ง การให้ความช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดี สอง การขอปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลย สาม การช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน และ สี่ การให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชนค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาถึงวันนี้เราเรียกว่าก้าวสู่ทศวรรษ คือเก้าคือเก้าปี ทศวรรษก็สิบปีแต่ปีที่สิบ ก็ตลอดระยะเวลาที่เป็นกฎหมายก็ดี กองทุนยุติธรรมก็ได้รับการยอมรับและสามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชน แม้จะเป็นตัวเงินเนี่ยน้อยนิดแต่สิ่งที่ช่วยเหลือมากกว่าตัวเงินคือความเป็นธรรมได้เดินเข้าไปถึง โดยเฉพาะเราในกฎหมายฉบับนี้เราได้กระจายอำนาจไม่ให้มาอยู่แค่ส่วนกลาง ได้กระจายอำนาจไปในทุกจังหวัด แล้วก็ทำให้ในแต่ละจังหวัดเนี่ยเมื่อประชาชนที่มีรายได้น้อยแล้วกันนะครับ การเข้าถึงความเป็นธรรมเราเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าใช้จ่ายทั้งค่าทนายค่าประกันตัวหรือค่าเดินทางเนี่ยกองทุนยุติธรรมก็จะไปช่วยส่วนนี้ ซึ่งก็เรียนว่าวันนี้ถือว่ากองทุนยุติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยพยุงความเป็นธรรมให้กับสังคมได้ จะทำยังไงว่าในปีที่สิบเนี่ยทำยังไงให้การช่วยเหลือประชาชนได้รวดเร็วแม่นตรง ก็คือเราก็คงจะนำระบบเทคโนโลยี สารสนเทศมาใช้ แล้วก็เราก็จะกระจายอำนาจไป ไปสู่ชุมชนหมู่บ้าน เรามียุติธรรมชุมชน ยุติธรรมจังหวัดให้มากขึ้นตอนนี้ก็องค์ประกอบของยุติธรรมจังหวัดเนี่ยก็มีตัวแทนของเครือข่ายประชาชนมากขึ้น ตัวแทนของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยมากขึ้น ไม่ใช่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย แต่เป็นผู้ดูแลสิทธิของประชาชนมากขึ้น รวมถึงไปลดเงื่อนไขที่ไปสันนิษฐาน โดยทำตัวเป็นศาลซะเองอ่ะ ก็เวลาจะพิจารณาเนี่ยก็ให้ตัดว่าไม่ต้องไปพิจารณาว่าเขาจะผิดหรือถูกถ้าเขาต้องการเข้าถึงความยุติธรรมถึงศาลเนี่ยควรจะให้เขา อันนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบ ซึ่งถือว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จับต้องได้ในการช่วยเหลือประชาชน ตอนนี้เราก็เป็นมาตรฐานที่ สามารถมีค่าเดินทางให้กับผู้ที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากกองทุน ผู้ที่จะเดินทางไปศาล ผู้ที่จะเดินทางไปพบเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อเราได้ทดลองใช้ไป สามารถที่จะช่วยเหลือได้มากกว่านั้น ถ้ามีเหตุพิเศษต่างๆ ซึ่งซึ่งอันนี้เราก็คิดว่าพยายามจะให้ครอบคลุม แต่สิ่งหนึ่งกองทุนยุติธรรมกำลังที่มาศึกษาเราก็คงต้องทำดูพลวัตของความเป็นธรรมที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ซึ่งในกองทุนยุติธรรมเนี่ยก็คือการให้ความรู้นะความรู้นี่ถือว่าเป็นทุนยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่เลยนะ ปกติในคดีบางบางอย่างเนี่ยคนที่มีรายได้น้อยยากไร้เนี่ย ไปสู้คดี แต่อีกฝ่ายหนึ่งบางทีค่าทนายเขาเป็น สิบ ล้านเลยก็มีนะโดยเฉพาะคดีเรื่องที่ดินเนี่ยต่อไปนี้กองทุนยุติธรรมก็จะหาถ้าเรามีระบบดิจิตอลระบบออนไลน์ที่ดี เราก็จะหานักกฎหมาย ช่วยเหลือประชาชนที่มีความสามารถเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือได้ด้วยนะฮะซึ่งเราก็จะพยายาม ยกระดับตรงนี้ อันนี้คือยกระดับการช่วยเหลือ เพื่อให้คนที่มีรายได้น้อยได้เข้าถึงผู้ที่ช่วยเหลือที่สมน้ำสมเนื้อกับผู้ทรงอิทธิพล